ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
รับรางวัลวันนี้หน่อยครับเขาครับ
ก็วันนี้ผมกกครับผมมานาคราชอวอร์ดครั้งที่หกครับผมกับรางวัลนักแสดงดาวรุ่งชายครับผมจากภาพจากซีรีส์เรื่อง
พกเลี้ยงเนาะ ครับ อืม อ๋อ
Love Syndrome สามครับรักคนโคตรคนอย่างมึงสามครับผม
เออเอารู้สึกเป็นไงบ้างครับกับรางวัลแรกของเราเลยไหมครับ
จริงๆก็ไม่แรกครับผมแต่ก็ถ้ากับซีรีส์เรื่องนี้ก็คือเป็นรางวัลแรกครับผม
ก็ไม่ได้อ่า เรื่องนี้ เออ ก็ถือว่าเป็นซีรีส์ที่ประสบความสำเร็จเนาะ Love Syndrome ของเรา
ได้ครับผมก็จบไปตั้งแต่ต้นปี ซึ่งตอนนี้หลังปีในช่วงท้ายปีนี้ก็มี
อ่า
on อยู่ด้วยกับเรื่องอื่นๆด้วยครับผม
เออครับมีมีเรื่องอะไร
ครับผมก็สำหรับวันพรุ่งนี้ครับผมวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมก็จะ on ตอนแรกสำหรับบ้านชายมองทางช่องเอ็ม
เออ
คอท เอช ดี ครับผมกด สามสิบ นะครับดูย้อนหลังได้ทาง เอ็ม คอท ดอท เน็ต และแอปพลิเคชัน GagaOOLala ครับผมรวมถึงวันถัดไปในวันจันทร์ของผมก็จะมี on ทางช่อง สาม Be My Superstar ตอน ห้า ทุ่มนะครับผมที่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับ
อืม เออ
on สองเรื่องครับผมตอนนี้
นะ อ่าบ้านชายมองของเรา character เป็นอะไรยังไงครับ
ใช่ครับผม บ้านชายมองของผมก็เป็นจากในเนื้อเรื่องของมันจะเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าพ่อค้าขายผักที่จับพลัดจับผลูเข้าไปอยู่ในบ้านของคุณชาย ซึ่งผมก็อยู่ใน
เออ
part ของพ่อค้าขายผักในตลาดนั่นเองครับผม
อืม
ปีนี้รับหลายอาชีพหน่อยครับ
รับหลายอาชีพเออก็เล่นประกอบกับพี่หลงซื่อลีพี่แฟงเนาะ
ครับผม ยกกันมาทั้งกองเลย
เออยกกันมาทางกองเลย
ก็คือจริงๆตอนถ่ายก็คือถ่ายติดกันเลย Love Syndrome ถ่ายจบปุ๊บก็ลิงก์นี้ต่อเลย
เออ
ก็เลยจะแบบจูนกันติดง่ายหน่อยครับผม
อืมร่วมงานกับพี่เขาเป็นยังไงมันมันโอเคมันดี
อ๋อผมถ่ายกับหลงมาสี่เรื่องแล้วครับผม
ขึ้น ตั้งแต่ อ๋อ
ใช่ครับผมเล่นเรื่องเดียวกันมาหลายเรื่องแล้วครับ
ครับ เออ
ครับก็
ก็เลยจูนกันติดสบายเลย
ใช่ครับผมจูนกันติดสบายครับ
เออแล้วแล้วอีกเรื่องหนึ่ง character เป็นยังไงครับต่าง
อีกเรื่องหนึ่ง Be My Superstar จริงๆตอนนี้ on มาเป็น อี พี ที่แปดแล้วครับผมก็เป็นกลุ่มเดียวกับของทางปันที่เป็นที่เป็นตัวหลักก็คือจะเล่นกับเฟิร์สจาครับผมในเรื่องนี้ครับก็สนุกดีครับผมจริงๆตอนแรกผมสนิทกับเฟิร์สอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่
อ่า อ๋อ อืม อ่า
หกเจ็ด ปีแล้วครับผมก็แต่วันนี้ได้มาเป็นฝั่งจาบ้างก็เหมือนกับโคจรมาเจอกันอีกทีนึงเพราะว่า
อ่า อืม
เราเคยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ตอนสมัย TharnType แล้วครับผม
อ๋อ
สมัยเมื่อห้าปีที่แล้วแล้ว
ห้าปีที่แล้วเออ
ก็คือร่วมร่วมงานกับเพื่อนวนๆกันอยู่นี่แหละครับ
อืมแสดงว่างานเรามีก็มีให้เห็นกันต่อเนื่องยาวเลย
ใช
ในช่วง่นี้ติดกันเลย
ครับผมใช่รวมถึงงานการกุศลด้วยเหมือนกันเพราะว่าในเดือนตุลาคมก็จะมีงานเป็นละครเวทีด้วยเหมือนกันปีนี้ค่อนข้าง
เออ เออ ครับ
challenge ตัวเองหน่อยครับผมเพราะว่ามีละครเวทีด้วยครับ
งานรุมเยอะอย่างนี้คือยังไงไปมงไปมูมาไหมเรา
ว่าเดียวเดียว
สายมูอยู่แล้วไหมด้วยไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยครับผมไม่ค่อยขนาดนั้นครับผมพอดีมันน่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาด้วยครับผมเพราะว่าอ่ะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์งานของงานการกุศลแล้วกันเพราะว่าอันนี้จะเป็นงานการกุศลเพื่อกับผู้ป่วยระยะสุดท้ายของศูนย์บริรักษ์โรงพยาบาลศิริราชครับผมก็ร่วมกับกลุ่มของทาง
ไม่ค่อย เออ เออเออได้ได้ เออ
ดี เอ็ม Charity ไปทำเป็นการทำครั้งที่สิบสี่แล้วก็สามารถร่วมบุญกันได้มาเรื่อยๆเลยเพราะนี่ปีที่สิบสี่แล้วด้วยก็ทำได้ทุกปีเลยครับผมมีเสื้อตัวละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็เปิดขายบัตรละครเวทีในเดือนหน้านี้ครับผมละครเวทีเล่นวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมครับ
เออ เออ ครับอืมช่องทางสามารถติดตามได้ที่ไหน
ติดตามได้ทางไลน์ แอด ไลน์ แอด Official ของทาง ดี เอ็ม Charity ครับผมก็สามารถร่วมได้เลยครับ
อืม เอออย่างผลงานเรื่องต่อๆไปที่จบสองเรื่องนี้มีต่อเลยไหมของเรา
จริงๆจะมีเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วยแต่ตอนนี้กำลังรอเวลาเปิดกล้องอยู่คิดว่าน่าจะเปิดเดือนหน้าครับผมสำหรับ Love Syndrome ที่ประกาศไปว่าจะทำ The Beginning
เออ
ใช่ครับผม
เออคือมีมีแน่นอนแต่ว่ารอ
ใช่มีมีแน่นอนครับเขาประกาศมาค่อนข้างนานแล้วครับผมรอแค่เวลาเปิดกล้องต่างๆ
อืม
แล้วก็การคัดเลือกนักแสดงอื่นๆ เพราะจริงๆเขาจะใช้ cast เก่าด้วยแล้วก็ต้องมี cast ใหม่มาอีก
แคสใหม่ด้วยเออเราในในฐานะที่เป็นนักแสดงรุ่นพี่มาแล้วยังไงจะจะยังไง
ใช่ครับผม ครับผม
มีส่วนอะไรยังไงไม่ได้
อ่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปร่วม cast กับเขาครับผมไม่ได้ร่วม cast เขาแค่หาคนที่เคมีใกล้ๆกันมาอยู่ในมาร่วมฉากด้วยกันเฉยๆครับผมก็ต้องเป็นทางผู้จัดเป็นคนจัดหาครับ
เออ อ๋อ อืมอย่างงานอื่นๆของเราล่ะงานอีวงอีเวนต์หรืองาน
งานหมอ
งานหมองานอะไรเงี้ย
งานหมองานหมอเป็นเรื่อยๆเลยครับผมเพราะว่าเพราะว่าเป็นหมออยู่แล้วด้วยครับผมก็ก็ต้องเป็นหมอต่อไปเป็นแล้วเป็นอยู่แล้วเป็นต่ออยู่ครับผม
งานเป็นหมอเรื่อยๆ เออ อ๋อ
ก็อ่าจบเฉพาะทางแล้วครับผมปีนี้ก็เป็นแพทย์
ครับ
anti aging ครับผมชะลอวัยครับผม
อ๋อชะลอวัยเออ
ใช่ครับผม
พอแบ่งเวลามาได้
อ๋อแน่นอนครับผมเพราะว่าอ่าลงไปทำเป็นธุรกิจเรียบร้อยแล้วครับผมก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจเปิดคลินิกเองด้วยครับผมก็เลยจะค่อนข้าง
อืม
flexible กับเวลาเยอะเลย
กิมชื่อว่า
ซอนครับผมเขาจะเก็บค่าโฆษณาผมไหม
ซอนเออ <laughs> เออ
เอ่อคลินิกชื่อซอนครับ S O L N E ซอนคลินิกครับผมอยู่ที่ตึกมหานครคิวบ์ชั้นสามครับผมตรงสาทรนี้ครับ
ครับอืม ทำไมเราถึงเลือกเอนไทอ่ะเป็นเป็นแบบเฉพาะทางของทาง
อ๋อมันเป็นมันจริงๆ anti aging ไม่ได้เป็นสายเกี่ยวกับความสวยความงามเลยแต่ผมสามารถทำ
เออ
aesthetic ได้ว่าผม training มา แต่ anti aging จะเป็นการดูแลสุขภาพเป็นส่วนใหญ่ครับผมก็คือเป็นการดูแลว่าคุณจะทำยังไงให้คุณไม่ป่วยในอนาคต
อ๋อ
หรือถ้าคุณป่วยแล้วคุณจะทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นยังไง
เออ
ครับผมก็จะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสวยความงามเลยครับผมเพราะยังไงเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีงานอีเวนต์เกี่ยวกับของคุณหมอด้วยเหมือนกัน
เออ อืม
ก็คือจะต้องไปออกงานในฐานะเป็นแพทย์
อ๋อ
anti aging เนี่ยแหละครับผมสามารถไปเจอกันได้นะครับผมอ่าสยามสยามเซ็นเตอร์ครับ
อืม ครับอืมลูกคงลูกค้าหรือคนที่มาให้มาให้คุณหมอแนะนำมีประมาณไหนอะไรเงี้ยบ้างครับสำหรับตัวตัวนี้
เอาเอาหมายถึงลูกค้าปกติหรือว่าเพื่อนในวงการครับ
ใช่ลูกค้าปกติเพื่อนในวงการด้วยอ่ามีใครบ้างล่ะเพื่อนในวงการนะ
<laughs> โอ้โอ้เพื่อนในวงการนี้อาจจะต้องอุบไว้นิดนึงแต่แต่บอกเลยว่าเกินครึ่งวงการเนี่ยผมจิ้มมาหมดแล้วครับผม
เออคนเผยไม่ได้ เออ <laughs> จริงเหรอ
<laughs> เปิดมานี่บอกเลยเอ้ยเนี่ยปากปาก by หมอก๊กเอง อันนี้เอ้ยอันนี้ตา by ผมเองเอ้ย
เออ สักหนึ่งตัวย่อได้ไหม
ไม่ได้
จะรู้เออแล้วแล้วแล้วบุคคลทั่วไปที่
ไม่ได้มันเป็น patient confidentially ครับผม
เออที่เข้ามาให้ให้คุณหมอดูแลอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเป็นไทยจริงอ่ะ เป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยลูกค้าแบบค่อนข้างเยอะ
ครับผม อ๋อจริงๆมีทุกแบบเลยมีตั้งแต่ลูกค้าที่มีตั้งแต่คนไข้ที่เขาป่วยแล้วเป็นเบาหวานระยะต้นๆก็จะมาปรึกษาผมเพราะว่าเขาไม่อยากใช้ยาเราก็จะมา
ครับ อืม
consult เกี่ยวกับการปรับคุณภาพชีวิตว่าต้องกินอาหารยังไงออกกำลังกายยังไงนอนหลับยังไงเพราะว่า
อืม อืมอืมอืม
food sleep stress supplement exercise เป็นสิ่งที่ทุกๆคนควรทำหมดอยู่แล้วครับผม
ทำไม่ได้
อ่ะ food sleep stress supplement exercise ห้าอย่างนี้ครับผม
เออ อันนี้คือต้องใช้ที่เรา
อันนี้คือสิ่งที่หลายคนจะค่อนข้างไม่รู้ว่าควรจะต้องทำยังไงให้ถูกต้องแล้วหมอจะต้องไปช่วยจัดการให้เขาเพราะจริงๆแล้วอาชีพหน้าที่หลักของหมอ
เป็นเรื่อง เออ
anti ครับผมมีแค่สามข้อหลักเอง
อืม
stem cell chelation แล้วก็ energy base ซึ่งหลายๆที่ชอบเอาอันนี้มาขายก่อน
อืม อืม
แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมจะ consult คนไข้อย่างน้อยคนหนึ่งผมก็
เออ
con สามชั่วโมงแล้วอะ
โอ้ เนาะอ่ะสักหนึ่งทริคที่แบบว่าพวกพี่อาจจะแบบว่าหลับนอนน้อยมันต้องมันต้องทำยังไงคุณหมอขอเคล็ด
จริงๆ <coughs> คลิปเขาจะยาวเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ย
โอ้นี่นอนน้อยกันทุกคนเธอ
<laughs>
นอนน้อยเอาทริคหน่อยแบบว่า
เอ่อ
ต้องจัดการกับตัวเองยังไง
เอ่อส่วนใหญ่การนอนอาจจะอยู่ในช่วงเป็นพีระมิดฐานที่สามดีกว่าพีระมิดฐานแรกเลยคือเรื่องของการกินครับผมถ้าจะกินจริงๆผมให้
เออ
quote คำหนึ่งสำหรับแฟนคลับผมทุกคนจะรู้ก็คือคำว่าน้ำตาลคือยาพิษ
จ้ะ
น้ำตาลคือยาพิษ sugar is toxin ครับผมก็ถ้าลดหวานได้ชีวิตคุณจะดีขึ้นเยอะเลยหรือถ้าอยากกินหวานก็ควรจะกินให้ฉลาด
คือยาพิษ อ๋อ อืม เออ
โดยการกินน้ำตาลคู่กับไฟเบอร์ครับผม
อ๋อ
การกิน grain กิน nut หรือการกินไฟเบอร์เข้าไปก่อนเพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาลครับ
อ๋อจ้ะอ่ะการพักผ่อนนะจ๊ะคุณหมอจ๋า
ครับผม เอาเอาทุกอันเลยจริงๆเหรอครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปหรือเปล่า
อีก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 อันหนึ่งอีกอันหนึ่งการพักผ่อนคือพวกที่แบบว่าอาจจะแบบพักผ่อนน้อยกันอะไรอย่างเนี้ยมีทริคมีอะไรบอกไหม
อ่า เอ่อสำหรับคนปกติทั่วไปในสมัยก่อนที่ต้องนอนสี่ทุ่มตื่นตีห้าตื่นหกโมงแต่จริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเราก็มี
เออ
trick เล็กๆน้อยๆที่จะเป็น bio hack your life ให้ดีกว่าว่าจะนอนยังไงให้แบบรู้สึกเต็มอิ่มมากขึ้นก็จะมีสารที่กระตุ้นการหลั่งเมลาโทนินไม่ว่าจะเป็นสารเสริมอาหารหรือ
เออ อ๋อ จ้ะ
อาหารธรรมดาก็ที่สามารถ
อืม
หลั่งเมลาโทนินได้มากขึ้นเป็นกลุ่มพวก tryptophan rich food ครับพวกกล้วยพวกอัลมอนด์พวก
อืม
nuts ต่างๆที่สามารถทำให้เมลาโทนินหลั่งได้มากขึ้นพอเมลาโทนินหลั่งเยอะขึ้น
อ๋อ
growth hormone ตอนนอนก็จะหลั่งออกมาได้ดีครับผมทำให้เราสุขภาพแข็งแรง
อ๋อก็จะหลับ
fresh ตอนตื่นขึ้นมา
อืม
จะแม้จะนอนไปประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงก็ตาม
อ๋อคุณหมอแปดถึงสิบชั่วโมงนี่มันช่วยจริงไหมการนอนหรือว่ามัน
อ่าอยู่ที่ช่วงอายุด้วยครับผมถ้าสมมติอายุไหนเหมาะกับการนอนในปริมาณชั่วโมงเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าอายุเยอะๆแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการนอนสิบชั่วโมงเหมือนกัน
อ๋อ เออ ชั่วโมง
ครับผมอยู่ที่ช่วงอายุของเรา
เออ
กลายเป็นการ
เออ
consult เรื่องสุขภาพไปเลย
การคนชาวเรื่องนี้มามาขอความรู้เลย
<laughs> หรือเราสัมอะไรกันอยู่เนี่ย
อ่ะ ให้ให้ให้ฝากทิ้งท้ายผลงานอีกทีหนึ่งครับ
อ่าจริงๆช่วงนี้จะมีค่อนข้างเยอะผมว่าติดตามในเพจของทางก๊กเป็นก้อนดีกว่าครับผมก็คือสามก๊ก
จะไม่ทัน เออ
Official นะครับผมมาเป็นเจ้าก้อนของก๊กติด แฮชแท็กก๊กเป็นก้อนและเจ้าก้อนของก๊กได้นะครับผมหรือตามผมได้ในโซเชียลสาม underscore kok ครับสามก๊กครับผม
โอเคขอบคุณน้องโป๊คครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาอินเสิร์ต
ยาว